พี่น้องมื้อนี้ ยายนางพามาหาเก็บแมงแคงอยู่นำป่าข้าว ป่าข้าวนา โคกยายหวันกำลังเกี่ยวข้าวอยู่
โอ้อันนี้แม่นห้างแตนตัวนี้
เอา <laughs> ห้างแตนอย่าไปเอาเด้อ พุ่น
แมงแตนนั่นแตนล่ามแตนล่าม
ยายหวันก็เกี่ยวข้าวงอกๆอยู่พุ่นเทิงหาแมงแคงจ้าพี่น้องมาเบิ่ง
มองนี้มีห้างแตนเด้อ
<laughs> ห้างแตนก็มี
เกี่ยวเขามองนี้มีห้างแตน
<laughs> อะ ยายนางพ้อห้างแตน ระวังเด้อว่าซั่น แตนสิตอด จ้าพี่น้องมาหา อัน
ยังเป็นไร ยังเป็นไรอยู่ได้หนู
มาหาอันนี้นำกันจ้าพุ่นน่ะ
อันนี้
หาอันหยังก่อนล่ะแมงแคง <laughs> เออผักบุ้งก็สิเอาอยู่หมากมันผักบุ้งไปตัดกินกับตำบักหุ่งแซ่บอยู่ มาเก็บแมงแคง
มาถ่ายมองนี้มาถ่ายมองนี้เร็วๆห้าง
ฮะ ไป เบิ่งยายนางกันน่ะพอแล้วว่าซั่น
ห้างบักใหญ่ห้างบักใหญ่
ให้ของใหญ่บ่
ห้างยาวพร้อมมัน
หั่งยาวหั่งยาวหั่งใหญ่ ห่วงบักใหญ่หนึ่งว่าซั่นพี่น้อง เอาใส่กันน่ะเอา
พุ่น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 
พุ่นน่ะ
พุ่น
เอา
เอา
นี
พุ่น่
ได้บักหลายเลยบาดห่วงบักใหญ่พุ่นน่ะจ้ะพี่น้องเบิ่งนี่พุ่นตาสะอ่อนเนาะ
อ๋อบินบินบิน
มันหมานเด้อมื้อนี้มันหมาน
เก็บบาทที่นี่
เก็บบาดนี่เก็บลง
ไปยาวยาวอยู่ที่ดินที่
มันลงพื้นนำ
พุ่น มองนี่ตัวใหญ่เด้มันหลอกขาบแล้ว
มันหลอกคาบแล้วมันตัวใหญ่เนาะ
มันหลอกขาบมันกองอยู่เลยอยู่พุ่น
พุ่นน่ะ
พุ่นเห็นบ่
ปีกมันหลอกคาบเนาะ หลอกคาบแล้วมันตัวใหญ่มันไข่พร้อม
พุ่นแล้วมึงหลอกขาบมันกองอยู่เลยอยู่ ลงมาแล้วมันก็บ่ตีงมันสลาด
ห้างแตนอยู่ไสล่ะ
พุ่นทั้งกล
สิไปตี้ <laughs> ตาเฝ้าไตหนี เก็บได้แล้วก็ใส่ถุง ถุงแหล่ถุงอันนี้
ถุงผ้าถุงผ้าแหล่
ถุงผ้าแหล่นี่ คันบ่ใส่ถุงก็ มันไตออกเห็นบ่
มาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยัง <laughs>
มาอีมา มาม่วนนำกัน บรรยากาศทงนานี่ล่ะค่ะพี่น้องเบิ่งเด้ ป่าข้าว ข้าวก็บ่งามไฮ่นี่มันข้าวอันนี้ แต่ว่าอันแมงแคงมันหลายจ้ะ
มันมีผักบุ้ง
มันมีผักบุ้งเบิ่งสินี่
มันเลยบ่มีอัน
นี่ แมงแคงมันก็เลยมาหลาย มันกินผักบุ้งจ้ะ เห็นบ่คุณ อ่ะ เอาใส่ แต่ตัวใหญ่ๆ บางหม่องก็ตัวน้อยเนาะ บางหม่องก็ตัวใหญ่
แล้วแต่ฮวงมัน บ่รุ่นบ่ก่อน
นั่นล่ะ เออ นั่นล่ะ
อันหม่องใดมีอัน ฮอยมีจังซี่นี่ มีโลดโตมัน
มาเด้อ หัวจุ่มกันอยู่พี่กับน้อง คุบแมงแคง
บ่ได้ มันเข้าบ่ได้ เข้าบ่ได้ เข้าบ่ได้
มีกองเขา เอามันไต่ออกนั่น ใส่ เทใส่ก่อน
อันยามมื้อเช้านั่น อันเฟียงมันหยาบ หญ้ามันหยาบ มันบ่มีอันนี้เลยเด้น้อง มันบ่มีอันขี้ฝุ่นเลยเด้
นี่ขี้ฝุ่น
มันสิมี
แต่มันพลอยแล้วเนาะ
มันพลอย มันถืกแดด
ผักบุ้งเนี่ย
เก็บเอา
กระต่ายอยู่ไส
โอ้
เก็บผักบุ้ง มา ผักบุ้งไปต้ม หมากผักบุ้งเอาไปต้มกินก็
ไปลวก ไปลวก
ไปลวกกินกับตำบักหุ่งนี่ แซ่บแซ่บเด้นี่
แต่ผักบุ้งมา มันต้องส่วนไว้ไว้เด้นี่ ปุ่นลงขี้ดินมัน
โอ๊ย <laughs>
มา มันบ่ห่วงไงดอก เสียหรอ เสีย
อืม โอ้ยได้บักหลายหนึ่งพวงเดียวแม่
นั่นล่ะ
คุณน่ะ
นี่ คุณไปนั่งทักที่เก็บเอานั่น
มันลงพื้นพุ่นบ่
ที่มันลงแม่มันลงพื้น
แม่มัน
นี่ล่ะถ้าไปพอมันเปลี่ยน มันได้
นี
ง่ายพ่อ
พี่เต็มอยู่หั่นน่ะเต็มพื้นอยู่
นั่นละ นั่นละ
เบิ่งปีกมันบัดนี้
มันขาดดอกขาดด้วย มันเที่ยวเขาไปกันเห็นมันนั่นสิกับนักเอานั่นสิ
โอ้ย เห็นอีกแล้ว
เขาไล่นี่นะโอ้ยพี่มาเขาพี่เขาพี่เขาพี่
<laughs>
ฮะไป
อ่ะ มึงยายวัน
โอ้ยถ้าได้อีหยังอยู่ โอ้
<laughs>
ยอยากได้ตอนท้ายก็บ่ได้โอ้ยอยากได้ตอนตรงก็บ่ได้ บ่ท่านบ่
มันบ่ทันมันไว
โอ้ยวิธีการเก็บแมงแคงพี่น้อง
อืม นี่ล่ะ
เก็บเป็นตัวมันบาทที่นี่พุ่นใต้ยาวๆอยู่พุ่นเบิ่งมาทายท่านน่ะพุ่นน่ะพุ่น้
เห็นบ่ พูน เก็บเร็วๆเก็บเร็วๆเอ
พุ่นเอ้า
ยหั่นน่ะเอา
มันเข่ากระบะเขาบ่ได้
เก็บเอาเก็บเอาไว้บัดนี้
เก็บเอาเก็บเอา กระบะเขาบ่ได้เลยได้ไต่
ซุ่มใด ซุ่มใดหัวขาดเอาใส่ปากเด้อ
<laughs>
เป็นปากโป๊แต่ละมือนี่
<laughs>
กินพร้อม
กินดิบก็แซ่บเด้เนาะ
แมน
แมงแคงหอมก็หอม
มันบ่เผ็ดเด้
มันบ่เผ็ด
บ่เผ็ด ขั่วก็แซ่บ
คั่วกระแซบป่นกระแซบลวกผัก
ป่นก็แซ่บ ตำน้ำพริกเนาะอันน้ำพริกอันพริกหนุ่มพริกดิบแหม
แมน
หอมๆจ้ะล่ะ
นี่แนวกินกับนี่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 
เออนี่ละนี่ละแนวกินกับมัน
นี่ นี่แนวกินกับแซ่บอร่อยดีนี่
หมากผักบุ้งกินกับ
บ่แซ่บซื่อๆอร่อยพร้อม
อร่อยพร้อม
<laughs> นัว <laughs> ว่าไป
ของกินอีสานบ้านเฮาเนาะ
อืม
นี่ผู้กินเป็นบ่ เฮาคือกินไปทั่วแท้
ผู้ใดอยากกินมาเก็บเด้อ
เพิ่นคือสิว่าคนอีสานนี่
มีเทั้งผักมีเทั้งแมงแคง
ฮะเพิ่นคือสิว่าเฮาเนาะคนอีสานนี่กินไปทั่วทีปทั่วแดน
บ่ทั่วทีบดอก
กินแมงกินหยังก็กินไปหมดเพิ่นสิว่า
กินหมดกินแม่ง
กินหมดกินแมง
บ่ทั่วทีบดอกถ้าถอดสดบ่ได้จักเสียโทรศัพท์
<laughs> มันเป็นหยัง
จัก
มันเต็มบ่พี่
ขนาดเปิดเน็ตอยู่เด้
มันเต็มบ่เอ้า
แต่วิดีโอ1 นาที 2 นาที มันบ่ได้เต็มได้ทายหรอกกะลูก
พออีกแล้วเจออีกแล้ว
เตรียมตัวไทย
ไหนล่ะไหนล่ะนั่นนั่นนั่นพุ่นพุ่นพุ่นเห็นบ่ พุ่น
อุ้ยแมนเป็นพ่วงบักใหญ่เลยพุ่น
แมนแมนเขาใส่นอบาทนี่
เข้าทางพุ่นละทางยายหวานพุ่นจักสีง่าย
เฝ้า
ไอ้ฟ้าให้ยายบันตั้งท่าก่อน
ตาสั่งโทรศัพท์ก็ล็อกไว้
<laughs>
<laughs>
เห็นบ่พุ่นน่ะ
เมียพุ่นห่วงเงาไปหอดพุ่นพุ่น
นั่นล่ะ
พี่
แต่ว่าจะเฮ็ดเขามุนได้
ห่วย
อุ้ยบ่เหลือแล้ว
ค่าหยังล่ะพี่
เอา
เอา
หนึ่งสองสามเอาให้มาได้อุ้ยดกๆไหม
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า อย่าเฝ้าได้อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
อุ้ยยัวยาวลงแล้วหั่นน่ะ
โอ้ยได้บ่ได้บ่
โอ้ย
กูยานคนเด็ก
อุ้ยบ่ทัน
มันต่ำอันนั้น
ตำเครือ
มันต่ำอัน
ยานคนเด็กเก็บเอาอยู่ดอก
มันต่ำอันนั้นก่อน
หมาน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 
มันมือนี่มัน
หมานแล้วพุ่นเห็นบ่
มึงสิเกี่ยวเขาเอาให้
เขายายหวานบัดนี้
อย่าตีกันเด้อ
<laughs> มีทั้งหูหนูมีทั้งเงิน
มีตัวแนว
เอ้ย
โอ้ย
อะเกี่ยวยายหวานเกี่ยวเขาออกซะก่อน
ไปตัดต่อเอาคลิปเนี่ยน้อยๆ
ไปตัดต่อเอา